ได้หรือได้เนื้อก็ใส่ใส่ในหม้อได้เลยนะดำ
แล้วจะเอาไปขายไม่ให้หรอก
อืม อืม อืมโอเคก็ใส่ให้ฉันสักชิ้นสองชิ้นสิ
แหม
เออเอาเศษเนื้อใส่ลงไปในหม้อหน่อยสิ
แหม
มันจะได้เออมันจะได้เยอะๆนะเนี่ยเนี่ยฉันแล่ไว้ฉันก็ใส่ไว้ในจานข้างหน้าเนี่ยเห็นหรือเปล่า อืม
เออ
อึ๊บเออพอหรือเปล่านะวันนี้น่าจะมากันค่อนข้างเยอะนะ เตรียมให้ทุกคนเลย
เอ้ยหมาฉันหายอีกตัวแล้ว
คงไม่ได้อยู่ในดงแอปเปิลฉันนะ
อ่านี่อ่ะไปสองก้อน
โอเค แกกินเยอะแกต้องให้มากกว่าสองนะไม่ไม่เอามาอีกสักสองก้อนเร็ว แกกินเยอะอ่ะแกกินเยอะที่สุดในกลุ่มแล้วนะแกต้องเอามาอีก
ให้ตาย เกี่ยวอะไรกับข้ากินเยอะแล้ว
เออ หม้อนี้จะพอสำหรับแกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย อืม
ดำ
หึ
มันนั่งโต๊ะต้องทำมือยังไงนะ
อืม
มืออาค้างเลยอะ
อืม
ต้องมองไปที่ไอ้แผ่นไว้
มือขวา ใช่
ใส่เกลือลงไปซะหน่อยอืม หมดหรือยังเนี่ยเกลือเนี่ย ต้องไปซื้อเพิ่มมาเนี่ยจากทรงละ กินไปเมาเอ้ยไม่ใช่ทำไปเมาไปครับ แต่จิงเจอร์อาจจะมี
เออแล้วเป็นไงบ้างวันเนี้ย มีอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมที่หมู่บ้าน
ยังยังเลยนะท่านเดฟตั้งแต่มาก็นี่แหละปลูกพืชแล้วก็ออกไปข้างนอกกันซื้อซื้อขายมาเล่นเฉยๆ
เออ
ยังไม่ได้มีอะไร
ก็เป็นข่าวที่ดี ใครอยากได้ยินสำหรับวันนี้
อ่า เรียกว่ามัน ให้เราสงบสักวันก็สองวันก็ดีนะ
เออ
ชีวิตแบบเรียบง่ายนะฉันก็ชอบอยู่
สงครามมันทำให้พวกเราเปลี่ยนไปเยอะเลย
ทำให้เราเหนื่อยล้าด้วยนะ
อืม โอ้ยไป
น่าจะ คนของมายันน่ะ
อ่าเออเออ
ข้ากะว่าจะเดินดงลงวาเลนไทน์
ไปทำไมที่นั่นมันไม่มี
คิดว่าจะไปซื้อปุ๋ยและเบียร์เพื่อดื่มด่ำ
ดื่ม ให้ตาย
<laughs> เจอดอนเด็กกูเข้าไปเหวอเลย
จะดื่มด่ำหรือดื่มความฝันที่เคยใฝ่
ไม่คิดไฟเพราะตัวข้านั้นติดดิน อ่ะดอนเด็กกูไปที
อยากเก็บหินหรืออยากเก็บทอง
ทองนั้นมีแต่หินนั้นหาไม่เคยเห็น
กี่วักเนี่ย ตัวฉันเป็น ดัง ทองคำ
ถ้านายเป็นทองคำนั้นฉันขอ
จะขออะไร นอกจากกายและใจฉัน
ขอแค่หัวนมข้างซ้ายนั้นเพียงพอ
นั่น ไม่นานเกินรอ เพราะข้า กำลังบีบให้
ขอให้บีบเป็นหยดอย่าได้เหลว
มันไม่เหลว มันเป็นก้อน ดังก้อนหิน
อืมหากเป็นก้อนแล้วไซส์เอ่อ ขอไปทีเชี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
ไปที ไปทำไม ไม่เข้าใจเอ่ย
มันเป็นหมาที่เป็นหน่วยงานที่ประจำณวาเลนไทน์
พอดีกว่า โอ้ให้ตายไม่เคยรู้ มาก่อน
ก็ไอ้พวกเวรที่ชอบขึ้นมาทำร้ายเรา
แล้วเขาจะมาทำทำไม
เพราะเราเป็นชนพื้นเมืองนั้นเอ่ยโอ้ยเหี้ยจบแล้วเนี่ยเอ่ยเนี่ย <laughs> พอแล้วไหม
เอ่ยมาสองรอบเลยนะ
เอ่ยเอ่ยสองรอบแล้วเนี่ยแม่งเหนื่อยแล้ว
ไม่เคยไม่เคยจะเกรงกลัวหมาน้ำเงิน
อืม จะไปเกรงให้ทำไมเรามีขวาน
งั้นช่วยวานขอขวานให้ข้าหน่อย
ขวานของฉันมีเพียงแค่หนึ่งเดียว
มันจะเสียวมากๆ <laughs> หาก
มึงเสี่ยวอะไรวะ เปรต
มันจะ มันจะ มันจะเหี่ยวถ้าข้าไม่ได้ขวาน
เอาไปทำศึกสงครามหรืออย่างไร
พรุ่งนี้จะชิงเมือง สักสองเมือง
เจ้าแน่ใจหรือที่จะชนะ
ของมันแน่มันนอนมาก่อนเก่า
โอ้แต่การนั้นฉันเห็นเจ้านอนเป็นเขียง
ตอนไหนเชียวข้าไม่เคยจะหลับไหล
ถ้าเจ้ามั่นใจจงยื่นมือมา
ยื่นทำไมมือข้าใครอย่าแตะ
<laughs> กูต่อยแม่งซะเลยพอแล้ว โอ้ยต่อไม่ไหวแล้วเนี่ย
กวีเอกอย่างข้าเนี่ยนะ
โอ้ยคำคึงนี่ไม่ค่อยผุดในหัวลืมหมดแล้วเนี่ย เคาะสนิมเลยก็ เอ้ย เฮ้ยน่าสนใจเอ้ยเราน่าไปเล่นแถววาเลนไทน์อ่ะ
เออเออเออ
แต่เรื่องของแม้เราเราคือคือเขาทำอะไรเราไม่ได้แล้วใช่ไหมล่ะตอนเนี้ยเราเราก็แค่ปลดอาวุธเราก็แค่ เดินคุยเนอะไหม เออเออว่ะเราไม่ได้สร้างความปั่นป่วนนะ
อืม ใช่แถมสนุกด้วย
ไปป่วน เออป่วนมันซะหน่อย
เป็นความคิดที่ดีมากมาย
เลิศ
เหลือหลายความคิด
เป็น
จะหาไหน
ชิ เปรต
ตัวฉันเอง
ใช่แล้วท่านผู้นี้คือท่านแซน
ท่านแซนเอ๋ยท่านไปล่าสัตว์มาหรือ
โอ้มันยังไม่ตายนี่นา
ใช่
อะไร
เดี๋ยว
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ทำอะไรอ่ะ
ลมแดดอีกแล้วดูแต่บุหรี่กินแต่เหล้าเนี่ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
อะไรอ่ะอดัม
เอ้าข้าไม่ได้จะแบกไอ้หมอนี่
เกิดอะไรขึ้น
<laughs> เอาเอาโยนไว้นี่ข้าข้าจะโยนเงินไว้
ข้าจะโยนเงินไว้โอ้โห
เข้ามาแล้ว
เป็นคนยังไงวะอดัม
เป็นไงบ้างวันนี้ทุกคน
ไปดี
ไอ้ไม่มีอะไร
เกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มี
เดี๋ยวเถอะ
ไอเด็กเปรต
<laughs> เฮ้ยเสียงผีไหนร้อง เอาเอา
อ้าว
เอา
มีคนสลบหรือเปล่าคะ
โอ้ใช่ใช่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอ้คุณหมอเดินมาและเดินไป
ทำใจดีๆไว้นะคะ
แม่หมอผู้ประเสริฐและยิ่งใหญ่
ใครทำข้าเมื่อกี้ช่วยเอ่ยนาม
ข้าไม่ทราบถึงนามที่ท่านใฝ่หา
ข้าก็งง
แต่
เดินเข้ามา
แต่เดี๋ยวก่อนเลขหมอนั้นเลขอะไร
หนึ่งหนึ่งค่ะ
หนึ่งหนึ่งนั่นไงเลขแม่หมอ
เอาเอา
อะไร
ไม่แน่ใจยี่สิบเหรียญหรือเปล่านะ
อ๋อสิบห้าเหรียญค่ะสิบห้าน่ะ
เอ่ย เอาไม่เป็นไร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 
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เราก็บอกแต่เลขกระเป๋า โอเค
<laughs> คุณไม่ได้ถามอ่ะคุณถามอะไรในกระเป๋า
คือมัวแต่ตั้งใจฟังบทกลอนละสิ
โอ้คุณหมอ
โอ้ใช่ค่ะใช่
คุณหมอ
ชื่ออะไร
เออ
ฮะเจ้า
ไม่
เคสค่ะเคส
คุณหมอนามนี้มีนามว่าอะไร
เคสค่ะ
เคสไหนเล่า
เคสโบฟอร์ด
ฮะเคสเคสคอมฟอร์ต
โบฟอร์ด
แล้วคุณหมอท่านนี้มาจากชะไหน
อ๋อมาจากวาเลนไทน์เมื่อกี้เลยค่ะ
นั่นไงวาเลนไทน์เมืองอัปรี
อืม ที่นั่น
เฮ้โลก
อะอะไรนะ
ฉันมีเรื่องจะบอกนายบัดเดี๋ยวนี้
กระดังบัด ลองว่ามาสิอัสลานฉันจะฟัง
เกรงว่าพูดไปตอนนี้หมอจะงงเราเดินตรงไปตรงนู้นสักเดี๋ยวได้ไหม
เอองั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอเค
ได้เลยแม่หมอ
โชค
ได้
โชคดีค่ะทุกคน
ได้เลยเชิญโชคดีแล้วพบ
ค่ะ
เวนเอ้ยบังก้าส่งจดหมายมาให้ตามไปล็อกสตาร์ชะไหนปลูกผักอยู่หน้าเหมือง
พา ปลูกผักอยู่หน้าเหมืองงั้นเรามีเท่าไหร่เอ๊หนึ่งสองสามสี่
สี่คนไป หนึ่งคนมามีหกคน
แต่ว่าเรามีขวานเพียงสามคนฉันคิดว่าเราไม่ไหวนะ
อดัม
อะไรหรือท่านแซน
อดัม ไหน
ผู้สู้ผอม
ให้ข้ายืมสักแปดเหรียญได้หรือไม่
คนมี
โอ้เกรงว่าไม่
คนมี
นั้นคงจะยุ่งยาก
เร็วๆเดี๋ยวคือเจ็ดโมง
งั้น งั้นเอาไงจะไปไหมพวกเราเออ
ตอนไหน
อืม ขวานมันมีสามในว่าไหวไหมล่ะคนมีขวานไม่พอ
ไม่แน่ใจ
เลขสลักหักเห
มีแค่ธนูนะสิ
ถ้าเขาไม่รู้อ่ะถ้าเขาไม่
คือเลขอะไร
เออเออ
รู้ตัวคือซุ่มยิงแล้วก็กลับแค่นั้นแหละ
เอาไง
ไม่มัน บาบาก้าบอกว่ามันอยู่ข้างในสองเออมันอยู่ข้างนอกสองคนปลูกต้นไม้อยู่หน้าเมือง
เลขอะไร
อ๋อมีแค่สองคนไป
เลขอะไร
แต่ว่าข้างในน่าจะอยู่เต็ม
ไปไป
เลขอะไร
สับสอง
เลขอะไร
สับสองคนแล้วก็ชิ่งเลยปะล่ะ
เดี๋ยวนะ ฟังงานอยู่
ที่สับสับสองคนเสร็จก็
ชิ่ง
เตะต้นไม้มันทิ้ง
โอ้โ
เอา
โอ้โห
เอ
ห
ไม่น่ามีเวลานะ
อว่ะ
นี่มนุษย์หรือสุดไหน
ไม่ถ้า
หรือปีศาจ
ถ้ามันยิงสวนทันนะคือเพื่อนมันได้ยินเสียงปืนอยู่แล้วแหละ
ไป
กวีเอก
เอาไง
ไม่ได้ถ้าถ้าไปตอนเนี้ยถ้าไปตอนเนี้ยมันมันปลูกเสร็จแล้วหรือเปล่าแล้ว
ก่อนดิจะข้าให้เงิน
ไม่รู้บาก้าบาก้ารออยู่ตอนเนี้ย
มาแล้ว
อืมมันคนไม่ค่อยพร้อมอะสิถ้าไปกันได้สิบอะฉันก็อุ่นใจอะ
อ๋องั้นไม่เป็นไรงั้นพักก็ได้ใช่ใช่งั้นพักก็ได้
นึกออกหรือเปล่าฉันว่าอืม
ปล่อย
เพราะ
ฉันบอก
ข้าหน่อย
เพราะถ้าไปนะคนมีขวานอยู่แค่สามคนเองอะสิ
บาก้า
ปล่อยข้าหน่อยเอ้ยปล่อยข้าหน่อยฮัลโหลใครก็ได้ปล่อยหน่อย
ทำไมแกถึงอยากให้ฉันต่อยแก
ข้าไม่ทำร้ายใคร
หืม
ท่านลองดูแลมองที่ขาของข้าสิ
ขาของเจ้านั้นมี
มันไม่หาย
แล้วมันเป็นอะไรไฉนลองพูดมาสิสิว่าวเอ่ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
<laughs> สิว่าเว้ย
เป็นยังไงถือว่าพักผ่อนถือว่าพักผ่อนอ่ะอัตราน่ะวันนี้
นะพี่นะ
ขาของข้ามันเป็นแมลงปีกแข็ง
แล้วทำไมมันถึงแข็งไฉนเล่า
มันแข็งเรียกว่าเดินไม่หยุด
มันแข็งกว่าตัวน้องชายเจ้าเลยหรืออุ๊ยไม่ได้
สุดจะฉุดหักห้ามใจให้เดินหนี
นายต้อง
เริ่มปวดหัวกับพวกนายนะคนดี เดินวนไปไม่มีหยุด โอ้ปวดหัว
นายอาจจะต้องใช้นิ้วดีดน้องป๋องเพื่อให้อ่อน
น้องบอกคืออะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ยขอโทษ
โอ้ยยังไม่เกี่ยวกับฉัน
ขอโทษขอโทษโอ้หายเลย
โอ้
เอาหายใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไงโบต้าเดินไปไหน ฮะพี่เบิ้ม
พร้อมรบยัง
เอา
หมา
โอ
ไม่ไป
ยังไม่
้
ยังไม่พร้อมอ่ะคนมันน้อยอ่ะ
ได้
แต่หมายังไม่โตดีแล้ว <laughs> เราก็
เอ้ยเราต้องทำขวานให้โบต้าก่อนนะ
อืมโอ้โบโบต้านี่ก็น่าสนใจนะ
ฉันบอกเลยว่าบนนี้โบต้าทำงานดีมากโบต้าไปกับฉันวันนี้
ใช่โบ เหมือนไปเอ้าวันนี้เขาเขาเขาไปตอนไหนอะ
ฉันพาโบต้าไป ลบชิงเสบียงชนะ
ฉันยิงไปสี่หัวนะ
มีใครบ้างนะมีฉันโบต้า
โอ้
อื
เซนแล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง
มอืมอืมแฮนรี่แฮนรี่แฮนรี่
แฮร์รี่
เฮนรี่และอีกคนหนึ่งใครนะ
โอ้
อะไรซันเลอร์อะไร
แซนเดลแซนเดลแซนเดล
ซันเดลใช่ใช่
อืมอืมอืมอุ้ยแต่แต่คนเนี้ยเห็นเห็นแววตั้งแต่มาวันแรกแล้วนะโบต้านะ
นี่แหละ
แววแววเขาสอมากเลย
นักรบหมูป่าของพวกเรา
ฉันฉันพาเขาไปเอ่อล่าไอ้ข้าหัวน่ะเขาเขาแค่คนเดียวเองนะใช้ธนูน่ะฉันไม่ช่วยเลยนะ เขา
ใช่
เขากับเอ่อใครนะเดเดเดโก้ดาโกต้าแค่สองคนเอง
ดาโกต้า
เนี่ยมันดีอ่ะ
ใช้ได้อะแม่นมากอืมนี่แหละ
หนึ่ง
ฉันว่าเราต้องเริ่มเช็คยอดกันได้แล้วแล้วก็ฝึกปรือกันใช้อาวุธ
อืม โอ้เห็นอันนี้ก็ดี
แบ่งปันข้อมูลทุกอย่างที่เรามีให้กัน
อันนี้ก็ดี
เพื่อสงครามในอนาคต
แต่ตอนเนี้ยแหวนสำหรับเจ้าเนี่ยแหวนมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหาได้แล้วนะในตลาดมืดเนี่ย
แหวนน่ะ
ฉันลองอืมทั้งแหวนทั้ง
ฉันหา ฉันถึงบอกไงว่าถ้าเรารวมตัวกัน
ฟันเนี่ย เราก็ขุดกันเองดีกว่านะเราต้องขุดกันเองนะ
ไปคุยกันคนละที่ที่ละสิบคน
แหวนแหวนมันทำไงอ่ะ
อืม
คูซูสาร
สุสานอย่างเดียวเลยอะ
โอ้
ลองขุดไหม
ฉันบอกเลยว่าตอนนี้ถ้านายจะหาแหวนมันเป็นอะไรที่ยาก ข้าพยายามหามาตลอดชีวิตหาไม่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ต้องไปขุดเอง
มันเขาใช้กันอะ
ฉันไอ ตัดไม้ทำเหล็กพวกนี้ให้เสร็จก่อนก็ได้เดี๋ยวแหวนไว้ทีหลัง
อืม เออตุนตุนพวกนั้นไว้ก่อนแล้วก็ไม้ทำให้เทียร์คราฟไว้เรื่อยๆนะ
ได้เลยได้มันมัน
ใช่ใช่ครับไม้
มันคราฟครั้งเดียวได้เลยใช่ไหมขวาน
ครับ
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครับไม้ ครับไม้ครับเหล็กไว้เยอะ
ได้เลย
โกยาดเลย
โกยาเล
โอ้
โกยาเล
นั่นไงสวัสดีท่านอาวุโส
นี่ท่านวูฟซู
เออว่าไง เออ
ใช่หรือไม่
เออทำไมล่ะหึ
เอาเขาไม่รู้
กวีเอโก้เฮ้
โอ้ให้ตาย
โอ้ให้
อ
โกยาเลนั่นไงคำทักทาย
ตาย
เออทำไมอ่ะหึเป็นอะไรกันวันนี้
แล้ว
โอ้
แล้วเจ้ามีนามเรียงตอนว่าอะไร
อืมให้ตาย
ข้าดันไซอาสาอีก
ส่วนชั้นโรกวาโลห้ายินดีต้อนรับ
อืม อืมเออดีดีดีมาก
ส่วนกับผมครับชื่ออดัมสุดจะหล่อ
โอ้
ทุยไอ้เวนหน้าตายัง
ส่วนผม
ไปไม่
ก็อูฐ
ก็แซนติเอโก
อืม
ว่าแต่ว่านายมาจากที่ไหน
อะไรต่อดี
โอ้มาจากสตรอเบอรี่นะไปล่าสัตว์มาจะเอาไหมไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะฉันกินคนเดียวอิ่มเลยอืม
แล้วนายได้เนื้อมากี่ชิ้น
ไม่บอกกลับเป็นคนแบบเดิมสิไอ้เวน
เราต้อง
ไม่ถึงจะบอก
กวีเอก
อืม โอ้ย
กวีเอก
เอากวีเอก
อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง
ลองลอง
เออแล้วแล้วท่าน
กวีเอก
ฮะ
เร็วกวีเอกเร็ว
เดฟเหรอ
แล้วเออได้เห็นท่านเดฟไหมอืม
ท่านเดฟ
ท่านเดฟปลูกผักและเลี้ยงน้องหมา
ปลูกผักอะไร
อยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวแล้วนี่ใครเนี่ย
เอา
บาโตเหรอ
บาโต้
ทหารคู่กายของพวกเรา
โอ้โอ
ทหารเอก้ตอนนี้
ให้ตายแกเปลี่ยนหน้ากาก
เขา
โบต้า
แล้วหรือไง อืม
ใช่ใช่
โบต้าน่ะ
หมูมันกัดผมข้ามไปหมดอ่ะข้าก็เลย
เขาคือทหารเอกของพวกเรา
เอออัสลานฉันมีเรื่องจะคุยกันหน่อยมา
ถลกหนังหน้ามัน
ว่าไง
เราจะเดินทางมันเหนื่อยๆจากสตรอเบอรี่โอ้คุยอะไรด้วยแป๊บหนึ่ง
หืม
ไม่แล้วสรุปว่ายังไงไอ้เรื่องพวกรอแมนเราจะไปส่งใช่ไหม หึ
อืมรอรอดูวันที่สามน่ะว่ามันจะยังไง
ฉันว่าดีนะเราจะได้มีอาหารกินกันวันทั้งปีเลยอ่ะโอ้โห
อืม
สรุปว่าคือ
เออบอกเรื่องนี้กับ
ยกเลิกไปแล้วใช่ไหมกับเรา
อัสลานหรือยัง
ยัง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  กำหนดส่งวันที่สามนู่นน่ะ
ไม่หมายถึงว่ายกเลิกการล่าใช่ไหมฉันจะได้บอกคนของฉันเราไม่ต้องล่าเลย
หึล่าล่าใครน่ะรอไอ้พวกรอ
รอแมน
อ๋อรอรอแมนเหรอใช่ใช่ยังก่อน
เออเอา
จะยกไหมล่ะเอาไงเราจะยกหรือเปล่าล่ะไม่ถ้าไม่ยกก็สองทางอ่ะเพราะว่า
ไม่นะ
แล้วแต่บอก
เอาไงดี
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
แล้วตาม ก็บอกมาเลยได้หมด
อืมได้หมดเลยเหรอให้ตาย
อืม
ฉันชอบอ่ะ
ยอมรับการตัดสินใจยังไงก็ได้
เออฉันชอบอะเออเออเออ
อืม
ฉันขอหนังพักแป๊บนึงนะทางมันเหนื่อยเออ
ถ้าไม่ยกก็เหลือก็จะได้สองทางถ้าไม่ยกก็สองอืมเราจะเข้าเมืองได้นะถ้าถ้าเราให้มันไป
คือไอ้วันที่แลกหน้ามันไปคุยอ่ะเขาให้เวลาเราสามวันก็เหมือนสามวันเราได้พักนะถ้าเราจะ
อืม ใช่ใช่
ยังไม่เยอะสงบอ่ะอืม
ใช่ไงยังมีเรายังมีเวลาที่ตุกติกได้อยู่
แต่มันก็มีพวกไอ้หมาไอ้หัวหมามาดักอยู่ทางเข้าทางออกเสมอ
เออ เฮ้ยแซน
นู่นยืนแอคตรงที่คอกม้าน่ะ
ดูมาหรือเปล่า
แซนได้ยินไหมมานี่หน่อย
เดี๋ยวกระผมไปตามให้เองขอรับ
เออ เออเออ
แต่แต่ถ้าให้เลือกนะเอาตรงๆนะอยากให้จบกับอยากอยากทำยังไงให้จบกับล็อก
อืม
แต่เอ้ยดูม้าอยู่
สตาร์ทำไงถึงมันจะจบวะ
เออ
หรือ
ฉันถามอัสลานหน่อยสิ
เออใช่
อัสลาน
ว่าไง
ฉันอยากจะรู้
ทำยังไงถึงจะจบ
เอ้ย
มากเลย สาเหตุฉันไปคุยกับพวกเขามาแล้วที่เขาบุกถึงมาที่วัดปิตินะ
แต่เอ้ย
ฉันก็ดุเขาไปทีหนึ่งแล้วไอ้คนชื่อไรเดอร์อะไรนั่นนะอืมเป็น คนแก่ๆเออ ที่เนี่ยเหมือนกับว่าเขาอะ ไม่ได้โกรธเคืองอะไรพวกฉันเท่าไหร่นะแต่เขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะ พวกมายันนะเออเห็นเขาบอกว่าพวกมายันเนี่ยเอาขวานไปจี้คอเขาเนี่ยมันเรื่องจริงไหมอัสลาน
ไม่จริงอะไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ว ไอ้ที่เขาบอกว่าบ้านเขาเป็นรูเนี่ยมันเรื่องจริงไหม
อ่ะจริงเนี่ยฉันไปด้วยนะ
จริงก็หลังจากที่มีเรื่องก็พาทุกคน
ให้ตาย
ไม่ก็หลังก็หลังจากที่มันมาบุกที่นี่ไงฉันก็ไปอยู่แล้วน่ะ
ไป
อืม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 
มันบุกถึงนี่มันจะมันมัน
ที่แซนเล่าให้ฟังมันยังโกหกอยู่เลยว่ามันไม่มาไม่ได้ขึ้นมาวันที่ฉัน
ใช่มันมานะ
เอาขวานจามมันที่มันเอาปืนมาล้อมพวกฉันน่ะ
มันมานั่นน่ะวันนั้นน่ะฉันยังเห็นอยู่เลย
มันยืนคุยอยู่กับฉันเนี่ยมันบอกฉันว่า เกไม่ใช่หรือไงที่มีเรื่องกับฉันที่ทำร้ายฉัน
อืม เออ ก็
แล้วมันจะมาเจาะจงว่าเป็นพวกฉันมัน
อืม
ไม่ไม่แต่
ดูแปลกๆเกินไปหรือเปล่าเพราะ
แต่แต่ว่า
อันนี้อันนี้ฉันพูดตรงๆเลยนะ
อ่า
อืม
ฉันก็ไม่เคยรู้จักมันและอีกอย่างวันนั้นวันนั้นที่ไปก็มีฮาวาดไปด้วยแล้วฮาวาดก็เป็นคนยิงธนู
สุดท้ายแล้วมันจะจบยังไงบอกเพราะว่ามันจบนานอะถ้าไม่จบอะแต่กับกับคือถ้าให้เลือกนะอยากฉันอยากสู้กับหน่วยงานมากกว่า
อืม เออ
เพราะว่าถ้ากับคาราวาน
ฉันถามอัสลานอืม
คาราวานมันมันจบยากนะฉันมองว่ามันแบบ
โอ้ย
มันงั้นสู้กันต
มหาโจรด้วยนะไอ้พวกนั้นน่ะอืม
มันมันจบยากอะ
ฉันน่ะ ฉันอะต้องบอกว่า
อืม
ทำยังไงถึงจะจบกับมันได้วะ
พวกฉันไม่ได้ไปหาเรื่องมัน
อืม
แล้วมันเป็นคนที่ขึ้นมาหาเรื่องแล้วก็มาใส่ความพวกเรา
เข้าใจใช่ใช่
ก็ จำวันนั้นที่เราคุยกันได้ใช่ไหมไรเดอร์
ที่ซาลูนวาเลนไทน์ด้วยกันล่าสุด
อืม จำได้ใช่ไหม
จำได้
เออ ฉันก็ คิดหนักแล้วก็ลำบากใจอยู่เหมือนกันนะกับเรื่องนี้
เข้าใจอยู่นะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างครอบคลุมในหลายๆคนนะเนี่ย
อืม เออมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก อ่อน ยิ่งกว่าข้าวโพด อืม เอา เดี๋ยวฉัน เริ่มเลยใช่ไหม
เริ่มเลย
อืม
สิ่งที่ไรเดอร์ อยากจะต้องการ ในวันนั้นที่คุยกับฉันเนี่ย ก็คือ อยากจะถามว่าพวกมายันกับพวกฉันนี่ต่างกันใช่ไหม ในวันนั้น
ใช่แล้วท่าน
เออ แล้วก็เหมือนจะถามอีกนะว่าอะไรนะฉันจำไม่ค่อยได้
ประมาณไหนเลยนั่น
ถามเรื่องไอ้ที่บ้านมันรู้นะเออ
อ๋อเรื่องที่ บ้านฉันมีลูกธนูเจาะเต็มไปหมดเลยนะ
เรื่องนั้นฉันก็ต้องขอ
ก็
พวกเขาด้วยนะอืม
ได้แล้วเนี่ย
สิ่งที่ฉันจะพูดต่อไปนี้ หวังว่าไรเดอร์อาจจะเข้าใจฉันนะแล้วก็ ลองไปพิจารณาดู ฉันถามไรเดอร์หน่อย ลุงไรเดอร์เนี่ยคิดว่า อยากจะทำสงครามกับพวกเขาเหรออืม
กับพวกมายันใช่ไหม
อืม
เรียกว่า มันก็เป็น สิ่งที่พวกเด็กๆมันเลือกทางเดินของมันแล้วนะ ฉันก็เอาจริงมันไม่อยากให้มีการนองเลือดเลย เพราะว่าการนองเลือดมัน เป็นสิ่งที่โง่เขลาที่สุดเท่าที่ฉันเคยพบมานะ แต่ว่า อย่างที่ฉันเคยบอกนะ ฉันสองคน ก็อายุอานามก็เริ่มเยอะแล้ว มีหน้าที่แค่ ดันหลังเด็กให้มันเดินไปข้างหน้าให้ไกลที่สุดนะ
อืม
ตายเลยฉันเลยลำบากใจจริงเลย
อ้าว ฉันไปคุยกับอาสลานมาแล้วแต่ฉันถามลุงไรเดอร์ตรงๆเลยนะว่า ต้องการสันติหรือเปล่า
อันนั้นเท่านี้ คิดว่าพวกเด็กๆมันจะคิดว่ายังไงเรา เราคุยกันสองคน ตรงนี้แหละนะ
อืมฉันคิดว่า ฉันสามารถไปคุยกับพวกเด็กๆได้นะ แต่คือสิ่งที่ท่านบูพูดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะมียังไม่จบใช่ไหมต้องการสันติหรือเปล่า
เออฉันถามว่าพวกท่านเนี่ยต้องการสันติ แบบว่าสันติไปเลยใช่ไหมหรือว่า สิ่งที่เรียกว่าไม่มีการนองเลือดเกิดขึ้นใช่ไหมหึไม่ได้ต้องการสิ่งนั้นใช่ไหม
ข้าต้องการสิ่งนั้นสิพวกสันตินะ
เออ เขาก็ให้คำตอบมาแล้วนะ ว่าพวกเขาก็อยากสันติ คิดว่ายังไง
พวกเขาอะไรนั่นขออีกรอบนึง
พวกมายัน อัสลานเขาก็บอกว่า เขาก็อยากสันติกับพวกท่านอยู่นะ
จากนั้นไป
ฟอลโกใช่ไหม
แล้วเขาได้พูดอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
เขาก็พูดเหมือนกับว่า เอออันนี้อย่าว่าฉันนะ เขาก็พูดเหมือนกับว่าพวกท่านนะเหมือนไปโกรธไปเกลียดไปเคืองพวกเขาแต่ไหนก็ไม่รู้นะ เออ เขาก็บอกฉันอย่างนี้ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกท่านเนี่ยกับมายันเนี่ยไปได้มีเรื่องกันบาดหมางกันก่อนหน้านั้นหรือเปล่า แล้วไรเดอร์อยากสันติหรือเปล่าล่ะ
ถามว่าฉัน ฉันก็ต้องอยากสันติอยู่แล้วนะท่าน
อืม
แต่ว่าเออเราตกลงล่ะก็คือท่านเป็นคนสื่อกลางให้ก็ว่าเราสันติ แต่ฉันก็จะเอาไปคุยกับเด็กๆให้ แต่ว่าเราเราก็จะคุยกับเด็กๆเสร็จถ้าเด็กๆเขาตกลงก็คงต้องมีการนัดคุยระหว่างเฉพาะมายันกับพวกเรานะท่าน
โอ้
เด็กๆเขาคุยกันเราก็แค่คนสื่อกลางที่คอยดันหลังให้คนรุ่นใหม่ใช่ไหมล่ะ
อืมอืม
แต่ข้าว่านะจริงๆแล้วอ่ะไอ้พวกเด็กๆมันก็แค่ต้องการคำขอโทษแค่นั้นเองอ่ะมันไม่ได้ต้องการที่จะมาบุกเพื่อทำร้ายใครอ่ะเข้าใจใช่ไหมท่านบู
อืมอืมอืมฉันเข้าใจ
แล้วข้าขอเล่าเอ่อเหตุการณ์นั้นน่ะที่ข้าโดนน่ะคือเป้าหมายที่พวกข้ามาเนี่ยเพียงแค่ต้องการคำขอโทษหลังจากที่ข้าจี้ว่าพวกเขาเป็นคนทำได้แล้วอ่ะเขาก็ได้ทำร้ายข้าทันทีเลยอ่ะทั้งนั้นที่พวกเอ่อเด็กๆของฉันบอกไปแล้วว่าต้องการคำขอโทษแค่นั้นเองอ่ะที่ยิงธนูใส่แล้วทำเป็นไม่สนใจหรือว่ายิงใส่สองนัดอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองอ่ะไม่ได้เรื่องใหญ่อะไรเลยอ่ะ
อืมไอ้ที่ยิงธนูพลาดเนี่ย แล้วถ้าฉันบอกว่าเป็นคนที่ว่าปิติล่ะ
แต่ฉันเห็นคนของมายันอ่ะเพราะว่าวันนั้นฉันอยู่ด้วยอ่ะฉันไม่มานั่งโบยใครอยู่แล้วอะนะเพราะฉันไม่ไม่ต้องการจะทำร้ายใครอ่ะ
อืม เฮ้ เออ โอ้ยก็มีคนมาสารภาพกับฉันแล้วนะ คนที่เผลอพลาดพลั้งยิงธนูไปโดนคนชื่อไคเดนนะไรเดอร์
ไงท่าน
จำคนที่ซาลูนวาเลนไทน์ได้ไหม
อืมคนที่ตัวใหญ่ๆพอๆกับท่านหรือเปล่า
ตัวใหญ่ๆพอๆกับฉัน ทรงผมสั้นนิดหน่อย สีขาวๆเคราขาวๆ
อ๋อ
อืม
ท่านมิสเตอร์ฮาร์เวิร์ด
อืม ใช่ เขามาบอกกับฉันแล้ว
วันนั้นมีท่านกับท่านแซนดิโก้กับท่านมิสเตอร์ฮาร์เวิร์ดแล้วก็อีกคนนึงเราจำได้
อืม ใช่ เอาเป็นว่าไม่ใช่ ฉันว่าไม่น่าใช่คนของมายันนะ เพราะว่าไอ้คนที่ชื่อมิสเตอร์ฮาร์เวิร์ดน่ะ มันเป็นคนสารภาพกับฉันอย่างแล้วว่าเขานั้นน่ะพลาดพลั้งยิงธนูไปโดนคนชื่อไคเดน
คิดว่ายังไงท่านอันโทนี่
อืมแต่วันนั้นทำไมเขาต้องมาทำร้ายฉันด้วยอืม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 
ใช่
เออ
เรื่องที่เราเคยคุยกันตอนที่ ฉันขึ้นมาว่าปิติรอบที่สองนะไอ้เรื่องธนูน่ะมันเขาเรียกมันจบไปแล้วนะ ใช่ไหมท่านที่วันนั้นเราก็
อืมใช่ใช่ใช่
ให้อภัยกันไปแล้วแต่ปัญหามันคือ เรื่องที่ ท่านอันโทนี่เกือบจะ สิ้นใจ กับขวานเล่มนั้น นั่นเนี่ยมันคือประเด็นเลยนะท่านเรื่องนี้
โอ้
ประเด็นมันถูกจุดด้วยขวานเล่มนั้นที่จามเข้าที่ไหล่ซ้ายของท่านอันโทนี่
อืม เออ ฉันก็ ฉันว่าตอนนี้มายันกับ ลุงไรเดอร์จะคุยกันไม่ได้เลยใช่ไหม หมายถึงเจอหน้ากันไม่ได้เลยละ
อืมถ้าถ้าเรียกว่าก่อนก่อนหน้าปัจจุบันนะท่านก่อนที่เราจะมาคุยกันนะตรงนี้ ก็เรียกว่าเป็นอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าเด็กๆค่อนข้างที่จะเกรี้ยวกราดกันขึ้นทุกวันทุกวัน
อืม
แล้วก็ถ้าคุยกันเมื่อไหร่อะอยากจะ ได้คนของ วาปิติไปสักคนเป็นพยานอ่ะนะ ว่า เอ่อพวกฉันกับเอ่อมายันเนี่ยได้ทำการตกลงอะไรแล้วก็ คุยอะไรกันบ้างอะ
โอ้ได้สิ น่าจะมีคนไปอยู่แล้วแหละ
ขอบคุณมากครับ
อืม ไม่น่ามีปัญหาเรื่องนั้นเออเอา ก็น่าจะมีตามนี้ เออแต่ กลับตอนนี้ไม่น่า work เท่าไหร่หมาป่าน่าจะเยอะ
มันก็ค่อนข้างที่จะ
เออ
พระจันทร์เต็มดวงเลยช่วงนี้
เออ
ได้เลย
เออ ลุงไรเดอร์
ไปยังไงก็ได้
ได้ข่าวว่า ลุงนี่ก็มีสิ่งที่เรียกว่าเสียงเพลงในใจใช่ไหมอืม
โอ้โห เขาเรียกว่า
อืม
ก็พอมีฝึกเขาเรียกว่าฝึกทักษะมาอยู่บ้างนะท่าน
เออไออะไรนะสิ่งที่เรียกว่าอะไรนะกีตาร์ใช่ไหม
โอ้โห
โอ้ จริงเหรอ
ใช่เลยท่านก็เขาเรียกว่า
เออ
โอ้ ฉัน
เขา
พอได้
ชอบเสียง
จะเข้ารูมนอน
มา
ดนตรี
แล้ว
เออน่าจะจบแล้วนะไม่มีอะไรละ
ท่าน
ไป
อยากฟัง
เป็นไงเป็นไง
เจอกันนะ
งั้นหรือ
เป็นไงเป็นไง
ซัน
อยากจะ
ก็เป็นไงคืออะไร
เป็นเกียรติให้ฉันหน่อยนะฉันก็
เป็นไงเป็นไง
อะเป็นไงคืออะไร
อยากจะฟังว่า
เออใครนะที่ทำให้ท่านลืมตาที่ว่าปิติได้
มัน ที่เขา ล่ำลือเนี่ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าก็มีคนมาบอกอยู่เหมือนกันนะ
อ้าวไม่ใช่โลกเหรอให้
โอ้โห ไม่
อะไรวะ
ตายสิ
ขนาดนั้นหรอกท่าน
มันพูดถึงเรื่องอะไร
ใครอ่ะ
เออเออ
พอไปวัดไปวา
อ้าวเหรอ
สร้างความสุขให้เด็กๆนิดหน่อย
ใครเขา
เฮดลี่หรือเปล่านู่นนู่น
เวลา ยามเขาพักผ่อน
เหรอเฮนรี่เลยให้ตายสิ
เออเห็นกาลูชอบบอกอยู่
อุ้ย
แซวผิดคน
อืม
โอ้โห
ไปไปไป
อารู้เขาชอบมากเลยเนี่ย
โชคดีนะ ช่วยเทพคุ้มครอง
เออ ถ้า
ใช่เจอกัน
ไม่รังเกียจฉันก็ ฉัน
บุยบุย
น่าจะ
อยากได้สักหนึ่งบทเพลงได้ไหม
น่าจะไม่มีเรื่องอะไรแล้วแหละฉันว่าล็อกสตาร์ก็อยากจะเคลียร์แต่มันไม่อยากจะเหนื่อยหรอก
อืมอืม
ไม่งั้นน่ะเหนื่อยทั้งวันนะบอกเลย
แล้วเป็นไงมา
โอ้ได้ที่สองไง
โอ้เป็นไงอ่ะ
ก็สนุกดีโดนวูบฆ่ากันเองไอ้เวน สับไม่เลือกหน้าเลย
ใช่ไอ้วูเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ไม่อยากทีหลังต้องห้ามอยู่ใกล้ๆมันอ่ะ
ใช่ห้ามอยู่เลยห้ามอยู่ใกล้
โอ้มันฟัน โอ้โหมันฟันไม่หยุดเลย
ไกลที่สุด วูฟแซนอีวานเดฟเนี่ยโอ
ห่างๆเลย
้ แต่ละเหตุผลที่ข้าอยู่ใกล้
เข้าใจแล้ว
ๆโอเค
โอ้อยู่มันฟันไม่หยุดเลยอ่ะ
เออแล้วฉันได้ไปดูอะไรยังอาวุธมาใหม่อ่ะไปดูของหรือยัง
ใช่
เอาไปดูของแล้วก็เตรียมตัวไว้
มีอะไรหรือ
ไปดูขั้นไปดูเลยไปดูเลย
ขวานใหม่
ขวานมันทำ
มันหลายอย่างเลยอ่ะ
ขวานใหม่แล้วก็ธนูธนูรักษาดีๆนะธนูตอนนี้ไม่มีขายแล้วธนู
ไอ้ธนูคราฟอย่างเดียว
ถ้าดูแบบเนี้ยนะ
ใช่
อืม
อู้ข้าเพิ่งซื้อเก็บไว้อ่ะ
จริงเหรอโชคดีว่ะ
มีเท่าไหร่
ใช่แล้ว
ซื้อเก็บไว้สักกี่อัน
มีเท่าไหร่
โอ้มีแค่อันเดียว
ก็ว่า
ก็อย่างน้อยก็มีสำรอง
ก็ดีก็ดีก็ดีถือว่าโชคดี ไม่
ดีไป ข้าอยากแต่งธนูอ่ะข้าเลยเก็บไว้สำรอง
เออ อืม
ท่านเถียเขาขิงข้าเขาบอกเขาจะเก็บให้หมดเลยอ่ะเขาจะเก็บทุกลาย
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่
ใช่
มันไม่ได้ซื้อแล้วอ่ะไม่ได้ซื้อ
ได้แล้ว
ใช่เรียบร้อยข้าลองก่อนไงเรียบร้อยโชคดีไปอ้า
ไว้
ใช่ขวานใหม่ขวานใหม่นะ
โอ้ค่ะ
Hunting Hatchet Hatchet ไม่มีคราฟแล้วเป็น Hunting แทน
อืมมันดีตรงไหนหรือ
ต้องรีบต้องรีบคราฟเพราะเดี๋ยวมันจะ nerf Hatchet ที่เราใช้เป็นฟันสองทีไอ้สามที มันจะ nerf แล้วให้เราไปใช้ไอ้ตัวนั้นแทน Hunting Hatchet จะเป็นทีเดียว
เราไปดูของดูสิ
ไปดูของใช้ก่อนแล้วกัน
มันมันใช้ของอะไรแบบ
อืม
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวข้าไปดู
แล้วก็ ระเบิดพิษก็ใช้กัญชาฝิ่นแล้วก็ซิลิก้าที่ได้จากถ้ำทองนะถ้ำทองจะมีแร่ใหม่ก็คือซิลิก้าเก็บเก็บไว้ด้วย
โอ้ได้เลยได้เลย
ประมาณนี้แหละที่มาใหม่หมดละ
ใช่ ถ้าฝิ่นข้าพร้อมเลย
ฝิ่นกับกัญชาใช้สองอย่าง
เรื่อง ใช่เรื่องฝิ่นกับกัญชูา
ก็ไปดูไปด ในห้องคราฟแล้วกันแปะไว้แล้วว่าใช้อะไรบ้าง
ได้เลยได้เลยข้าก็ไม่เข้าใจทำไมเรื่องฝิ่นกับกัญชาข้าเข้าใจ
อืมโอเคงั้นเจอกันนะ
ได้เลยโชคดีโชคดีตัวเทพคุ้มครอง
ไม่ไหวละโอเค